Last Christmas, I gave you my heart, gave you my heart. You gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. This is our last, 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 last Christmas. You broke my heart. You broke my heart this year. To save me from tears, I give it to someone special.
你们进去吧，小月就不好意思进去了。
ไม่เห็นไม่มีใครอยู่เลย
หนูก็บอกแล้วว่าอย่าเอาจุลายมา จุลายมาได้หรอ
แมวทำของตก
แมวทำของตกจุลายดื้อ
有什么不要把我这小猫咪带来，你看，猫咪跳来跳去，把东西都打翻了。
สวัสดีครับทุกคนครับผม
大家晚上好，
สวัสดีครับทุกคน
我是
ถ้าเวลานี้เวลาสองทุ่มต้องเป็นอะไรเจ้า
วัน
现在。
มาแล้วนี่เลยครับ แล้ววันนี้ผมจะมา react เพลงเอ๊ะนะครับที่เป็นซิงเกิลสองของนุนิวนะนี่
ซิงเกิลที่สองของหนูเพลงแรกเป็นเพลงหมอนอิงนะครับผมก็ไหนๆผมมาถ่ายงานที่นี่ก็ขอใช้สถานที่ที่หนูไลฟ์ไปกับแฟนๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันสดๆจริงๆแอบเห็นแบบเล่นเทรนแล้วก็แอบเห็นแบบภาพหลุดๆแล้วโอ้โหมีทั้งความน่ารักความ
โอ้ยไม่ได้อะ spoil
มามาอืมมาสิเออนะมาอืมอืมอืมเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ทำแบบนี้เลย
ผมทำแบบนี้เลยครับแม่
อืมมือเท่าใบตาล
สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผมเจมส์สุภาพมงคลครับ
กินข้าวเอ้ยอุ้ยอีกอีก
ช่วงที่ผ่านมาน้องนิวไม่มีเวลาพามาไปเที่ยวเลยอะ
Don't cry, snowman, not in front of me. Who'll get your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. And don't cry.
ไอ้คนกลางอย่างฉันนั้นจะเหมาะ
จบไปแล้วนะครับกับพี่เจคนกลางก็ยังไงก็ขอฝากพวกเราเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ก็ฝากเล่นเทรนด้วยกับพี่เจคนกลาง Final อี พี อะไรอะ
มาสุขใจ หมดใจลาที่มาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ใน
โทษนะคะ อันนี้ใช่นักร้องที่ร้องเพลงคำพูดคำเดียวหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมฝากได้ครับ
โอ้ยเพลงเพราะมากร้องทุกวันเลย
แฟนแฟน
ไม่มา
ไม่มาสลับแล้ว
สลับแล้ว
ไม่เข้ามาอยู่ในใจพี่เนาะ
ครับ ว้าวแสดงว่าถูกใจจริงๆนะโอเคครับเชิญนักแสดงทั้งแปดท่านบนเวทีเลยครับผม
ครับก็ ชื่อโทมัสนะครับถ้ายังจำไม่ได้ก็ เรียกทีหลังก็ได้นะครับ
นี่อยู่กับพี่คิงเยอะหรือเปล่าเนี่ย
มีคนบอก
พี่คิงสอนเยอะ
โอเค
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
ฟังฟัง
ครับผมก็ ของขวัญของขวัญจากใจให้ติวเตอร์นะครับผม อยากให้ติวเตอร์ยิมอยู่เป็น อ่าร่มโพล่มไทรเอ้ยไม่ใช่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  เลอติวเตอร์ยิมอยู่เป็นของขวัญของของขวัญของกันและกันในทุกๆปีนะครับจากพี่ขนมผิงครับ
ไหนพี่ขนมผิง
พี่ขนมผิงเลยครับ
พี่ขนมผิงครับ
ก็ให้รางวัลแล้ว
โอเคครับยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
ยินดีด้วยครับ
เดี๋ยวต่อไปเป็นน้องเจมส์ครับเชิญเลยครับ
อ๋อผมเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครบ
ใช่ครบ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับ
ครับนี่เสื้อเป็นอะไรทำไมมันเปิดขนาดนี้
จริง
อ๋อ
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
มันร้อนเพราะว่า Inferno Land มา
อุ้ย
spoil spoil แล้วขนาดนี้ spoil เลยไหม
เอาไว้ที่หลังนะเดี๋ยว
เออเอาจากไหนดีอ่ะไอ้เมื่อกี้ใครหยิบตรงส่วนไหนเยอะสุดแล้วครับ
ผมหยิบบนหัวเยอะสุดครับ
เขาหยิบข้างล่างเยอะใช่ไหมครับแต่ไม่มีใครหยิบข้างบนเลยใช่ไหมโอเคงั้นผมหยิบข้างหลังไม่มี
อ่า
เอ้ยโอเค
ตลกนะเรา
นะครับเอาอะไรดีเขาบอกหยิบข้างล่าง
แรนดอมนะน้องเจมส์
ล่างเหรออ๋อล่างเหรอ
อ่า
ข้างล่างข้างบน กลางกลางเหรอ กลางใจใช่ไหม
ยากแล้วทีนี้
พี่เจตคนกลาง Final อี พี
อ่าตรงกลางนะฮะ
อ่ะฮะ มองอะไรครับ ทูยิม
อ่าทูน้องยิมนะฮะ
มองสายตาแบบนี้ไหนพูดมาสิ
Final แล้วนะยิม ต้องคิดถึงพี่เจตมากๆเลย
วิจะซึ้งนะอย่าพูด
เฮ้ยอยากร้องยังไม่ดู อี พี แปดเลย
ยิมมาเก่งมากรอดูความสำเร็จต่อๆไปนะมีดอกจันด้วย คนที่น่ารักขนาดนี้ เป็นแม่เธอนะ จริงเขาเขียนอย่างนี้จริง
เขาหมายถึงอะไรครับ
ใครคือเจ้าของโพสต์อิทนั้นฮะ
คนที่น่ารักขนาดนี้เป็นแม่เธอนะ
นี่ฮะ
อยากเห็นแม่จังเลย
นี่แม่อยู่นี่ฮะ
นี่นี่นี่เขายืนกันอ๋อ
แม่ลานุชพี่นุชครับ
อ๋อ่
นี
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คุณแม่คุณแม่
ยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีคุณแม่
คุณแม่
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับคุณแม่
ขอบคุณครับ
ไอ้คนกลางอย่างฉันนั้นจะเหมาะสมคู่ควรกับเธอได้อย่างไรอย่ามาทำให้ฉันนั้นมีความหวังให้หลงแล้วเธอก็จากไป แต่พอตัวฉันคิดดี คงทำได้เพียงเท่านี้ แค่คนกลางให้เขาและเธอก็พอแล้ว สวัสดีครับ ไม่ใช่คนเชียงใหม่ไม่ใช่คนภูเก็ตไม่ใช่คนยะลาไม่ใช่กำแพงเพชรไม่ใช่คนพังงาไม่ใช่คนร้อยเอ็ด เป็นคนกลางไม่ใช่คนตัวสูงไม่ได้เป็นคนเตี้ยต่ำไม่ใช่คนผิวขาวแล้วก็ไม่ได้ผิวดำไม่ได้ตัวผอมตัวรองแล้วก็ไม่ได้กำยำ โอ้ กลางกลางค่อนข้างจะธรรมดา แต่พอมีเธอมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน มันจึงงดงามเวลาที่อยู่ด้วยกัน มันทำให้ฉันนั้นคิดไปไกล ไอ้คนกลางอย่างฉันนั้นจะเหมาะสมคู่ควรกับเธอได้อย่างไรอย่ามาทำให้ฉันนั้นมีความหวังให้หลงแล้วเธอก็จากไป ไอ้คนกลางอย่างฉันนั้นจะเหมาะสมคู่ควรกับเธอได้อย่างไรอย่ามาทำให้ฉันนั้นมีความหวังให้หลงแล้วเธอก็จากไป แต่พอตัวฉันคิดดี คงทำได้เพียงเท่านี้ แค่คนกลางให้เขาและเธอ แม้ความจริงคือฉันรักเธอ มาจนสุดหัวใจแม้เธอ จะไม่รู้
เธอทำให้ฉันเป็นคน กลางใจ
ไปไป
บ๊ายบาย
เอาของลงไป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 
อะไรไปไหนอะ
ไปเอาของลงนะพี่ได้เนาะไปไปไปลงไปไปไปลงลงไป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 ลงไปหน้าเซตไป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 แม่มาไปทำงานไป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 
บ๊ายบายนะ
ไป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 ลงลงลง
อะไรมาหมดเลย
ไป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 ยิมจะทิ้งกันยังไง
ป่าแม่กลับป่ากลับป่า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 กลับป่าป่าป่า
ไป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 
เลิกกองเลิกกอง
เลิกกองไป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 อย่าไม่เลิกนะคะแม่อ่ะพี่เดือนสวัสดีค่ะ
ไม้ในลุคนี้ก็
ไม่ดีหรอกครับ
อืม ไม่ดีอ่ะเอ้ยคือพี่หมายถึง
หมายถึงไม่ดีต่อใจพี่เจตใช่ไหมครับ
โอ้ยแฟนใครไม่รู้เก่งที่สุดในโลกเลย
แฟนพี่เจตนิพัฒน์ไงครับ
ไม่
ผมผมมันผมผมมัน
ผมผมให้เขาได้น้
บัวไง
ำอันนี้ให้อันเนให้อันเนเห็นหน่อยอันเน
อันนี้เท่สุดแล้วอันนี้ถือถัง
กินตั้งแต่เช้าแล้วคนเลี้ยง
ใช่ค่ะถือมาอินไปด้วยบอกเขา
ไปไหนอ่ะ มาอินไปนะ
มันจะออกได้ไง
When you say those things, I don't think you realize what they mean to me. Messing with
แค่รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม ถ้าก็เปลี่ยนให้เธอเป็นค นรักกันจะเป็นไปได้ไหมเธอ ขอเปลี่ยนแปลงสถานะเธอ เป็นคนรักของฉันจากวันนี้ จากที่ไม่ได้คิดเลยสักนิด เหมือนจะเริ่มคิดวันละนิด มันคงจะดีถ้าชีวิตฉันได้มีเธอ
But your line was busy, oh. Yeah. Now am I all alone?
ธันวาคมนะครับ จนถึงวันนี้นะครับจากงานวิจิตรเจ้าพระยานั่นเองนะครับ
จบแล้วนะครับกับ สามเพลงเมื่อกี้นะครับผมก็
ซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะครับ
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็เดี๋ยวรอ
ทางทีมงานเนี่ยต้องการให้งานของเราเนี่ยสวยงามทรงคุณค่าที่จะเป็น
ชมอีกหนึ่งโชว์นะครับในช่วงเขาดาวน์นะครับกับศิลปินท่านอื่นอีกนะครับ ก็
iconic และซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับ
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมไทยนะครับที่สวยงามนะครับ นั่นก็คือพระปรางวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารครับ พร้อมกับการจัดแสงสีเสียง สื่อผสมที่ทันสมัยครับควบ
ไว้พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดอยากหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงหนูทุกวัน Oh baby you my special one เพราะหนูสำคัญที่สุดเลย ขอบคุณครับ จากที่ไม่ได้คิดเลยสักนิด เหมือนจะเริ่มคิดวันละนิด มันคงจะดีถ้าชีวิตฉันได้มีเธอ ให้อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ให้อยู่กับฉันตลอดไป ให้อยู่แบบนี้อยู่ในใจฉันเสมอ ถ้าจะบอกว่าฉันรักเธอจะเชื่อหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหรที่ไม่เหมือนเก่า แค่รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม ถ้าขอเปลี่ยนให้เธอเป็นคนรักกันจะเป็นไปได้ไหมเธอ ขอเปลี่ยนแปลงสถานะเธอ เป็นคนรักของฉันจากวันนี้ ขอบคุณครับ So I tell you a million tiny things that you have never known. It all gets tangled up inside, and I tell you a million little reasons I'm falling for your eyes. I just want to be where you are. It's such a strange thing to do. Sometimes I don't understand you, but it always brings me back to where you are.
ก็แค่มาหลอกหลอกก็เรามันไม่ใช่คนใจง่ายไม่เคยรักใครก่อน ไม่ได้โดนเท่าไร ก็ไม่เพลอใจให้รอน่ารักกว่าเธอก็เจอมาแล้วตั้งเท่าไร คิดว่าแค่หยอก ก็แค่เรื่องหลอกๆเมื่อรู้อีกทีก็ชอบเธอแล้วใครๆก็ดูออก ใช่เคล็ดลับอะไร ทำไมไม่เห็นจะบอกไม่รู้เธอทำไปได้ไง ก็คงต้องยอมสิยอมเธอทำเอาใจไม่ค่อยสงบเคยเก่งแค่ไหนสงสัยต้องจบก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองมาแล้วสงสัยทำไมคนนี้น่ารักจัง ไม่เคยรักใครก่อน ไม่ได้โดนเท่าไร ก็ไม่เพลอใจให้รอ น่ารักกว่าเธอก็เจอมาแล้วตั้งเท่าไร คิดว่าแค่หยอก ก็แค่เรื่องหลอกๆเมื่อรู้อีกทีก็ชอบเธอแล้วใครๆก็ดูออก ใช่เคล็ดลับอะไร ทำไมไม่เห็นจะบอกไม่รู้เธอทำไปได้ไง ก็คงต้องยอมสิยอมเธอทำเอาใจไม่ค่อยสงบเคยเก่งแค่ไหนสงสัยต้องจบก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองเธอแล้วสงสัยทำไมคนนี้น่ารักจัง อยู่ก็มองอะไรก็เพ้อไปเห็นแต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันหรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว ตกหลุมเลยเหรอ นิดไม่ได้คิดอะไรเธอไม่ได้ชอบเลยสักนิดไม่ได้คิดอะไรเลยไม่เคยจะแพ้ใครจะทำไม่เหมือนใครก็เลยต้องยอมยอมเอาใจยกให้เธอเลยผมต้องยอมสยบเธอทำเอาใจไม่ค่อยสงบเคยเก่งแค่ไหนสงสัยต้องจบก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองเธอแล้วสงสัยทำไมคนนี้น่ารักจัง อยู่ๆก็มองอะไรก็เพ้อไปเห็นแต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคย
Six, everyone, five, four, three, two, one. Let's go! Happy New Year! Happy New Year! The unrivaled phenomenal Siam, the icon of our time.
ไล่จากสิบเราเปล่งเสียงพร้อมๆกันนะครับ ไปเลยเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งสวัสดีปีใหม่ครับ
ในหนึ่งปีที่มันนาน แต่ผ่านมันไปแค่พริบตา
ถึงวันคืนที่น่าจำและบางครั้งก็น่าลืม อยากตื่นขึ้นมาแล้วทิ้งไป
ก็ไม่มีความหมาย ทุกเรื่องที่ฉันได้เจอประกอบขึ้นมาเป็นฉันวันนี้และมันดีอยู่แล้ว
ผ่านมันไปมีมีเรื่องราวมากมายไม่ว่าดีหรือร้ายยังไงก็พ้นไปขอให้เธอได้โปรดให้ทำได้รู้เมื่อประตูรับใหม่ ความเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเวลาจะสอนให้เข้าใจยิ้มรับปีใหม่ทุกปี โอ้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  ยิ้มรับปีใหม่ในทุกปี โอ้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  ยิ้มรับปีใหม่ในทุกปี
ทุกเรื่องราวที่เดินผ่านมีอะไรตั้งหลายอย่าง อาจต่างจากทางที่วาดไว้
มีบางคนที่เข้ามา และบางคนที่หายไป อาจทำให้เรามีน้ำตา คงมีสักเหตุผล ที่เลือกใครสักคน ที่เขายังอยู่ที่ตรงนี้และฉันก็รู้มันดีที่สุดแล้ว ผ่านมันไม่อีกปีมีเรื่องราวมากมายไม่ว่าที่เรื่องร้ายยังไงก็พ้นไปพร้อมจะเจอปีใหม่ให้ได้เรียนรู้เปิดประตูรักมันปล่อยให้ความเปลี่ยนผันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเวลาจะสอนให้เข้าใจยิ้มรับปีใหม่ในทุกปี โอ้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  โอ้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  ยิ้มรับปีใหม่ในทุกปี โอ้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  ยิ้มรับปีใหม่ในทุกปี ปีมีเรื่องราวมากมายไม่ว่าดีหรือร้ายยังไงก็พ้นไปพร้อมจะเจอปีใหม่ให้ได้เรียนรู้เปิดประตูรักมันปล่อยให้ความเปลี่ยนผันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเวลาจะสอนให้เข้าใจยิ้มรับปีใหม่ในทุกปี โอ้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  โอ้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  ยิ้มรับปีใหม่ในทุกปีโอ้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  ยิ้มรับปีใหม่ในทุกปี โอ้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  ยิ้มรับปีใหม่ในทุกปี
พี่แม็ก
ว่าไงครับ
Happy New Year นะครับผม
Happy New Year ครับ
นี่ครับขอให้เป็นปีที่ดีของเราทั้งคู่เลยครับ
Happy New Year นะครับผมก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผมในชีวิต
ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะครับ
ใครที่กำลังมี plan จะทำอะไรหรือเดินทางไปเที่ยวไหนก็อยากให้ดูแลสุขภาพนะฮะแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยนะฮะเมาไม่ขับนะครับ
ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันครับ เพราะว่าการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นลาภอันประเสริฐเนาะ
ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมา
อยากให้เป็นแฟนเนี่ยอะไรที่มันท้อแท้หรือเศร้าใจเนี่ยให้ทิ้งไปสำหรับปีนี้นะปีนี้ให้ทิ้งไปแล้วเดี๋ยวปีหน้ามาเริ่มต้นใหม่นะฮะ
ก็อยากให้ทุกคน enjoy กับช่วงเวลาแห่งความสุขนะครับ ก็ช่วงปีใหม่ก็อยากให้ทุกคนแบบอยากทำอะไรก็ทำเลย
ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับผมหรือถ้าใครเจอสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปด้วยดีนะครับ
ขอให้ทุกคนใจดีกับตัวเองใจดีกับคนอื่นด้วยนะครับ
And with that, the twenty twenty-three season comes to an end.
Am I wrong? Thinking out the box from where I stay. Am I wrong for saying that I choose another way? Am I wrong?
ไหนฉันยังคงรอเธออยู่ วันที่ฟ้าสีคลานเปลี่ยนเป็นฤดูกาลอบอุ่นรอให้เธอบินกลับมา แล้วนับต่อจากนี้ จะมีแต่น้ำตาแห่งความสุขที่ไหลรินออกมาด้วยไออุ่นจากเราสองคนด้วยรัก